เอาละครับกลับมาในเบรกนี้นะครับกับงานเพลงของหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับแล้วก็ ปล่อยเพลงนี้ออกมาก็เป็นที่ติดใจของหลายๆคนนะครับแล้วก็อยู่ในชาร์ตหลายๆคลื่นด้วยนะครับสำหรับเพลงกั๊กนั่นเองนะครับวันนี้โตจะมาคุยกับเรานะครับคุณผู้ฟังกับเรื่องราวของการทำผลงานเพลงล่าสุดที่ให้แฟนๆได้อิ่มอกอิ่มใจไปเรียบร้อยแล้วกับการได้ฟังเพลงใหม่ๆที่มีคุณภาพจากโตกันด้วยนะครับวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกันนะครับในช่วงเบรกสุดท้ายนี้ของเราครับในช่วงของ
ครับ
Special Interview กับ New Generation Zone นะครับ
Special Interview.
เดี๋ยวเราไปทักทายโตกันนะครับคุณผู้ฟังตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับโตก็ต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีและต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ New Generation Zone กับพี่ดีเจรุตนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดี ชาวพิษณุโลกทุกคนนะครับฟังกันอยู่นะครับ
ครับผม
ครับผมที่
ก็
ตอนนี้แม่
สัญญาณเสียงไม่ค่อยชัดเจนเลยครับตัวเดี๋ยวพี่โทรไปใหม่ดีไหมครับครับ
ครับ ครับฮัลโหล
ฮัลโหล
เดี๋ยวผมพูดดังขึ้นได้ไหมครับ
ได้ยินชัดเจนขึ้นแล้วครับโต
โอเคครับผมได้ครับ
คงจะได้คุยกันวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับโตวันนี้เป็นการมาโฟนอินพบกับแฟนๆทั่วประเทศเลยเนาะนะครับแล้วก็
ใช่ครับวันนี้ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยยังไม่เหนื่อยนะวันนี้นะครับ
ได้อยู่
ครับนี่เป็นคลื่นสุดท้ายแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะได้พักผ่อนกัน ทักทายชาวพิษณุโลกอีกสักนิดนึงครับโต
ครับผมก็สวัสดีครับพิษณุโลกนะครับก็ นานแล้วนะไม่ได้เจอกันนะครับแล้วก็เคยไปเล่นที่พิษณุโลกหลายครั้งแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆนะครับก็ แต่กลับไปเร็วๆนี้อีกทีครับก็ ให้ฟังก่อนเพลงใหม่
ครับ
ครับ
เพลงนี้นี่ต้องบอกให้โตเล่าให้ฟังเลยครับว่ามาทำซิงเกิลนี้แล้วนี่นะครับ มีที่มายังไงทำไมถึงเป็นเพลงกั๊กได้มีการเสนอไอเดียยังไงบ้างกับทางโปรดิวเซอร์
ครับผมคือ ทาง คือสำหรับเพลงนี้นะครับสำหรับผมก็เป็นโปรดิวเซอร์เองนะครับเราก็แต่งมาโดยบังเอิญครับคือเรา นั่งคุยกับพี่บอยแล้วก็แต่งเพลงนี้มาโดยบังเอิญชื่อเพลงว่ากั๊กครับผมว่าเพลงนี้มันจะเราเรียกว่าเป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้ม เพราะว่ามันพูดถึงหลายๆอย่าง ที่มันเปลี่ยนไปในตัวผมครับเช่น ยกตัวอย่างอะไรเช่น เนื้อหาเพลงที่มันแบบอาจจะดูกวนๆขี้เล่นขึ้นนะจากเมื่อก่อนที่เราเรียบร้อย แล้วก็อาจจะเป็นใน part ดนตรีที่ดูสนุกสนาน เปียโนก็จะแบบดนตรีอาจจะไม่สนุกสนานไม่แบบ คึกคักเฮฮาขนาดนี้อะไรเงี้ยนั่นคือ จะตอบโจทย์ได้ว่าให้เราโตพอยิ่งโตเนี่ยเรายิ่งกล้ามากขึ้นขี้เล่นมากขึ้นเพลงก็จะแบบสนุกสนานขึ้นนะแต่ยังมีเปียโนอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
เพลงนี้ก็พี่ได้ดูตอนมารายการ
เรื่องราวชาลีครับ
เรื่องเล่าเช้านี้ <laughs> นะครับแล้วก็ได้ดู MV ด้วยได้ดู MV ไปทำอะไรมาครับโตหล่อขึ้นเยอะเลย
อ๋อครับผมสนุก ครับผม โอ้จริงอ่ะโอ้ขอบคุณครับก็
<laughs>
โตขึ้นนะครับผมมันก็ โตขึ้นแก้มก็ลดลงมา ครับผมมันก็โตขึ้นครับแล้ว ก็ ผมว่ามันก็ตามวัยนะครับที่จริงแล้ว ผมก็ อยู่ในวงการมา10 ปีแล้วครับ
อืม
ใช่
ครับ ก็สำหรับเพลงนี้นี่นะครับ
ครับ
เนื้อหาของเพลงครับโตก็คือเหมือนกับเป็นแสดงอาการ แบบโดนกักนี่ใช่ไหมหรือยังไง
ครับผมแสดงอาการโดนคือ ผมว่ากั๊กมันเป็นอารมณ์ที่วัยรุ่นทุกคนน่าจะรู้จักดีครับคือคุณไม่โดนกั๊กก็โดนไม่โดนกั๊กก็ไปกั๊กเขาอะไรสักอย่างนะครับ
อืม
ถูกไหมครับแล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่มันน่าจะสนุกสนานเพราะว่า มันใกล้เคียงใช้ชีวิตกับใกล้เคียงชีวิตวัยรุ่นด้วยหนึ่งแล้วก็สองเนี่ยคำว่ากั๊กมันเราไม่ค่อยได้ยินคำว่ากั๊กที่อยู่ในเพลงเท่าไหร่มันเป็น คำที่ใช้กันประจำวันแต่ยังไม่ได้มีใครมาแต่งเพลงเรื่องกั๊กเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพลงคำนี้นี่เราได้ยินกันมานานแล้วนะครับ
เพลงยากด้วยแล้วมันอยู่ในเพลงยากด้วยเพราะมัน สละมันกั๊กไงมันไม่รู้จะอยู่ตรงไหนของเพลงอะไรเงี้ย
อืมแล้วการถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้นี่ถือว่ายากกว่าเพลงอื่นๆที่โตทำมาไหมครับ
ไม่เลย ไม่เลยครับผมว่ามันสนุกสนานเดียวครับมันร้องแล้วมันสนุกสนานยิ้มๆแล้วก็ดูแบบประชดประชันเฮฮากัดกัดมีกวนๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมครับเพลงนี้มีเสียงน้องไบรท์ด้วยไหมครับ
<laughs> มีครับมีตรง
มีใช่ไหม
มีอยู่ท่อนสองครับผมก็จะเป็นท่อนว่างคือตอนแรกเนี่ยเราเว้นท่อนว่างไว้รู้ว่าเราเว้นไว้ก่อนตอนแรกครับแล้วก็พอ ผมก็ไม่รู้มันว่างตอนแรกผมไม่รู้ว่าจะใส่แบบเสียงแบบเสียงพากย์หรือเสียงการ์ตูนที่แบบเกาหลีอะไรเข้าไปให้มันตลกๆอะไรเงี้ยแต่ผมก็เลยลองให้เขาลองอัดพูดเล่นๆอัดใส่ในโทรศัพท์มาให้ครับผมแล้วผมก็เลย ลองไปวางดูแล้วผมคิดว่ามันตลกดีมันได้อารมณ์ของความเหวี่ยงนี่ของว่าผู้หญิงชอบวีนชอบเหวี่ยงอะไรชอบ
อืม
เราก็เลยเอามาใส่ครับ
ครับก็เลยทำให้หลายคนฟังแล้วฟินตามไปด้วย
โอ้ขอบคุณครับก็ไม่ขนาดนั้นครับ
<laughs> บางคน ก็ประมาณว่าเป็นเพลงที่สดใสน่ารักนะครับเพลงนี้เนาะแล้วก็
ใช่ครับผมเป็นประมาณนั้นครับ
สำหรับ MV ครับโตมิวสิกวิดีโอภาพสวยมากเลยนะครับ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เหมือนกัน
ครับ
MV เพราะว่าเรื่องภาพเรื่องโทนการถ่ายทำเรื่องสีมันก็จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเพราะว่าปกติ MV โตจะมีแค่โตออกมาเล่นเป็นโตแล้วก็จบอะไรเงี้ย
ครับ
ครั้งนี้จะเป็นอะไรที่มันแปลกต่างเช่นเราใช้เทคนิคการถ่ายทำแบบ stop motion ก็คือเราถ่ายช้าแล้วก็ speed ภาพเร็ว ปกติเราจะเห็นกับการปกติเราจะเห็น slow motion นะครับอันนี้มันจะเป็น fast motion ก็คือแบบตัวการเดินการตบมือการส่ายหน้ากระพริบตาทุกอย่างมันเร็วผิดธรรมชาติแต่ปากตรงนะครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
โอ้ก็ถือว่าเป็น MV นี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่เนาะ
แปลกใหม่ครับแปลกใหม่ครับ
นะแล้วเทคนิคต่างๆอันนี้แฟนๆที่ยังไม่ได้ดูนะถือว่าคุณผู้ฟังที่
ใครๆที่ยังไม่ดูกดเข้าไปได้
ฟังอยู่ตอนนี้
ดูในของ YouTube เลยครับเข้าไป search คำว่ากักดูได้เลยครับ
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าแฟนๆดูแล้วอยากจะแนะนำติชมต่างๆก็ได้เลยใช่ไหมครับตัวมีช่องทางไหมครับ
ได้เลยครับผม มีครับผมก็ทาง เข้ามาติดต่อผมได้นะครับหรือว่าเข้ามาติดต่อข่าวสารผมมาที่ได้ที่ facebook.com/โตศักดิ์สิทธิ์นะครับ TORSAKSIT นะครับหรือว่าทั้ง Twitter และ Instagram ก็คือชื่อ user เดียวกันครับ
ครับแล้วทีนี้พอในฐานะตัวของนักร้องผู้ถ่ายทอดเองเนี่ยนะครับพอซิงเกิลนี้ปล่อยออกมาแล้วนะครับแล้วก็แฟนๆได้ฟังกันแล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงครับโตปลื้มไหมสำหรับเพลงนี้
Feedback ดีมากเลยครับขอขอบคุณทุกคนมากครับผมเพราะว่าทุกคนตกใจกันว่าเฮ้ยเปลี่ยนไปด้วยเหรอแล้วก็เป็นอะไรเงี้ยทุกคนก็ตกใจแล้วก็ดีใจไปกับการเปลี่ยนแปลงและขอบคุณที่ต้อนรับเป็นอย่างอบอุ่นอีกทีครับ
ครับแล้วอย่างนี้เพลงอื่นๆที่จะตามมาจากนี้อีกนะครับโตก็
มีครับแน่นอนครับมีอีกตั้งมี4-5เพลงเราเตรียมอัลบั้มเต็มชุดจะน่าจะวางประมาณเดือนตุลาแต่ก่อนเดือนตุลาเนี่ยเราจะวางซิงเกิลให้ทุกคนได้ฟังกันน่าจะประมาณ4-5ซิงเกิลครับผม
ครับมีพี่บอยมาแต่งให้อีกไหม
มีเขามีเป็นเปลี่ยนเป็นคนอื่นบ้างครับชุดนี้จะมีคน
อ๋อเปลี่ยนคนอื่น
เขียนเนื้อให้อย่างทำนองผมจะเขียนเองส่วนใหญ่แต่ก็จะมีคนเขียนเนื้อที่เปลี่ยนไปเช่น มีพี่บอยไตรมาเขียนให้บ้างมีอะไรผมเปลี่ยนบ้างครับ
อ๋อพี่บอยไตรนะครับโอ้โหมีโอกาสร่วมงานกับคนหลากหลายจริงๆชุดนี้นะครับ
ครับผม
โตครับเพลงช้าๆซึ้งๆแนวให้กำลังใจพี่ชอบเพลงนั้นมากเลยนะสักวันแล้วมันก็ผ่านไปอะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณที่พูดถึงคือ
<laughs> เพลงนี้เป็นเพลงโปรดเลยชอบมาก
โอ้
นะครับ
โห
จะมีไหมจะมีเพลงแนวนี้ไหมครับโต
เยอะครับ เพลงนี้ชุดนี้อาจจะยังไม่มีแนวนี้เท่าไหร่ครับผมชุดนี้จะออกมาสนุกสนานแล้วก็แบบไว้เน้นไว้เล่นสดนะครับแล้วเราไปเล่นสดให้มีเพลงมีจังหวะหน่อยแค่นี้เองครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเพลงสักวันแล้วมันก็ผ่านไปมากคือ ตอนแต่งทำนองเพลงนี้ครับแล้วก็พี่บอยเป็นคนเขียนเนื้อตอนแรกที่ผมแต่งเพลงนี้มาผมก็แบบไม่รู้จะคอนเซ็ปต์อะไรดีผมอยากให้มันไทยๆอะครับ
ครับ
แต่พี่บอยเขียนเนื้อออกมาแล้วเป็นอะไรที่เราชอบมากเพราะว่า
อืม
มันเป็นความจริงของชีวิตจริงๆครับแล้วมันก็ช่วยทำให้เราช่วยให้กำลังใจเรามากๆเวลายามเราท้อครับ
มี feedback จากเพลงนี้ที่โตแบบโหรู้สึกว่าชื่นใจไหมมาเล่าให้ฟังไหมครับโตเหมือนกับว่าผู้คนที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็เปลี่ยนความคิดยังไงบ้างอย่างเงี้ย
โอ้เยอะแยะเยอะแยะเลยครับทุกคนบอกว่าเวลาแบบ
เยอะแยะเลยใช่ไหม
มีตั้งแต่รุ่นเด็กๆที่แบบ มาฟังเพลงนี้มันก็แบบ มันผ่านไปจริงๆนะชีวิตก็ดำเนินต่อไปจนไปถึง เยอะที่แบบ เขา ผ่านอะไรมาหลายจนยิ่งช่วงที่ เด็กตอนนั้นนะครับ ที่แบบสูญเสียอะไรเยอะแยะแล้วก็ฟังเพลงนี้แล้วก็แบบเขาบอกว่าเขามีกำลังใจเพราะว่าวันนึงมันเป็นอย่างนี้จริงวันนึงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปวันนึงน้ำตาก็หยุดไหลได้วันนึงเราก็ต้องสู้ต่อไปครับผม
อืมอ๋อมันออกมาช่วงนั้นพอดีด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปลอบใจซับน้ำตานะครับให้กับหลายๆคนได้ดีเหมือนกันนะครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ทำอะไรให้กับหลายคนได้ครับ
ครับก็ถือว่าถ้าเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตไปเจอแฟนๆตามต่างจังหวัดนี้ก็ยังต้องรอก่อน
โอ้อยาก
ยังไม่
รอก่อนแต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสไปแน่นอนอยากเจอครับครั้งที่เราไปที่โลกก็แบบได้เจอกับทุกคนผมขอบคุณมากมากครับสนุกสนานมากๆไปพิษณุโลกรู้สึกจะไปที่เซ็นทรัลด้วยนะเซ็นทรัลพิษณุโลกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเพราะพี่เห็นข่าวแวบๆว่าโตมาที่เซ็นทรัล
ใช่แล้วคน
อ่า
กันรอ ขอบคุณมากๆครับ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับโตก็วันนี้มาจะเจอกันนี่ก็ใกล้จะสงกรานต์พอดีเลยโตนะก็เป็นยังไงบ้างปีนี้มีโปรแกรมจะไปไหนไหมครับ
ครับผม ปีนี้ช่วงสงกรานต์จริงๆมีงานครับผมแต่ช่วงประมาณปลายเดือนก็จะวางไปพักผ่อนที่ต่างประเทศกับครอบครัวครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นพี่ให้ฝาก นิดนึงก็แล้วกันถึง น้องๆครับเล่นสงกรานต์ปีใหม่ไทยให้สร้างสรรค์ โตอยากจะบอกอะไรบ้างครับ
ครับก็อยากจะขอ อวยพรปีใหม่นะขอให้ความสุขมากสุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่นะครับ เพลงการเล่นน้ำมันเป็นที่สวยงามที่น่ารักนะครับ อย่าลืมที่จะเล่นให้สนุกแล้วก็เล่นให้สวยงามด้วยนะครับเล่นให้เกียรติผู้อื่นนะครับเล่นให้ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้นะครับของคนไทยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเดินทาง น้อมรับนะครับ
ครับก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางระมัดระวังกันด้วยนะครับ
การเล่นนะครับเล่นให้ถูกกาลเทศะครับแล้วก็เล่นให้เกียรติตัวเองนะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณโตมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ
ขอบคุณมากๆครับ
New Generation Zone นะครับถ้ามีโอกาสคงได้มาเจอกันสดๆเลยนะครับโต
แน่นอนครับได้
ที่นี่นะครับเดี๋ยวพี่จะคอยเปิดเพลงใหม่ๆของโตไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณก็ฝากชาว
เป็น
New Generation ช่วยกันขอเพลงเข้ามาเยอะๆนะครับได้แบบติด top chart เลยในคลื่นนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโตวันนี้ขอบคุณมากครับ
ๆขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาละครับก็ได้คุยกันไปนะครับคุณผู้ฟังสัญญาณโทรศัพท์นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรก็ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยชัดในบางช่วงที่คุยนะครับต้องขออภัยก็วันนี้นะครับก็เป็นการทักทายกับ ชาว NU Radio ก็แล้วกันนะครับกับการปล่อยซิงเกิลกั๊กออกมานะครับนี่เป็นซิงเกิลที่ โตทำกับค่าย BC Tero Music นะครับซึ่ง ก็มีกระแสตอบรับที่ดีนะครับมีเสียงน้องไบรท์ด้วยนะครับในเพลงนี้แล้วก็ MV นี่ก็เป็นความแปลกใหม่นะครับสำหรับการลองทำอะไรใหม่ๆอาการของการโดนกั๊กนี่นะครับก็เป็น คำที่เราได้ยินกันมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครมาแต่งเป็นเพลงนะครับเป็นอาการโดนกั๊กของผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องมาโดนสาวๆนะคอยตามจับผิดหรือแม้แต่อะไรก็ตามแต่เพื่อจะ ยื้อรั้งไม่ให้หนีไปจากไหนไม่ให้หนีไปไหนจากเขาไปนี่นะครับคุณผู้ฟังก็ต้องลองไปดูซิว่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆจะออกมาเป็นยังไงสำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สนุกนะครับแล้วก็แน่นอนดูแล้วยิ้มตามเลยนะครับคุณผู้ฟังกับเพลงมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เนาะติดตามก็แล้วกันกับโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรนะครับแขกที่มาคุยกับเรากันในวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ฟังเพลงนี้เต็มๆอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเมื่อสักครู่ไม่จบนะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงนี้กันต่อครับ
ไปไหน